รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ตอนที่ 1 พัฒนาการของร่างกาย โครงสร้างหน้าที่การทำงาน และการดูแลรักษาระบบต่างๆ ที่สำคัญของร่างกาย ร่างกายของมนุษย์ประกอบขึ้นจากหน่วยเล็กที่สุดที่เรียกว่าเซลล์ ในร่างกายเรามีเซลล์หลายพันเซลล์เลยครับ เซลล์ที่มีโครงสร้างและหน้าที่คล้ายคลึงกัน ก็จะมารวมกันเป็นเนื้อเยื่อ โดยเนื้อเยื่อนั้นก็มีอยู่หลายชนิด และเมื่อเนื้อเยื่อแต่ละชนิดมาประกอบกัน ก็จะกลายเป็นอวัยวะ และอวัยวะที่ทำหน้าที่ประสานสัมพันธ์กัน รวมเรียกว่าระบบในร่างกายมนุษย์ การทำงานของระบบอวัยวะต่างๆ ของร่างกาย ประกอบด้วยโครงสร้างที่สลับซับซ้อน ยิ่งกว่าเครื่องยนต์กลไกที่มนุษย์สร้างขึ้นซะอีก ธรรมชาติได้สร้างระบบอวัยวะต่างๆ ของร่างกายไว้ โดยแบ่งเป็น 11 ระบบ แต่ละระบบมีการทำงานที่ประสานสัมพันธ์กัน โดยมีระบบประสาท รวมทั้งฮอร์โมนจากระบบต่อมไร้ท่อ เป็นหน่วยควบคุมการทำงานของร่างกาย สำหรับตอนนี้เราจะพูดถึงระบบในร่างกายมนุษย์ทั้งหมด 5 ระบบด้วยกัน เริ่มจากระบบผิวหนัง ผิวหนังเป็นอวัยวะที่มีพื้นที่ใหญ่ที่สุดในร่างกาย ผิวหนังของวัยผู้ใหญ่มีเนื้อที่ประมาณ 3,000 ตารางนิ้ว และมีความหนา 1-4 มิลลิเมตร ซึ่งความหนาของผิวหนังจะแตกต่างกันไปตามอวัยวะต่างๆ รวมทั้งตำแหน่งและลักษณะของการใช้งาน บริเวณที่ใช้งานมากก็จะมีความหนา เช่น บริเวณข้อศอก หัวเข่า ฝ่ามือ ส่วนบริเวณที่ใช้งานน้อย ก็จะบางและไวต่อความรู้สึก เช่น บริเวณรอบดวงตาและบริเวณแก้มเป็นต้น โครงสร้างของผิวหนังประกอบด้วย 3 ชั้น คือผิวชั้นหนังกำพร้า ซึ่งอยู่ชั้นนอกสุด ผิวหนังชั้นนี้จะมีการหลุดออกเป็นขี้ไคลและมีการสร้างใหม่ขึ้นมาทดแทน โดยผิวหนังชั้นนี้ของแต่ละคนจะมีสีที่แตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับเซลล์เม็ดสีที่เรียกว่าเมลานิน ลึกลงไปเป็นผิวชั้นหนังแท้ จะมีความหนามากกว่าชั้นอื่น โดยจะมีเนื้อเยื่อเกี่ยวพันที่มีลักษณะเหนียว คอยยึดส่วนประกอบต่างๆของผิวหนังไว้ เช่น ต่อมไขมันและต่อมเหงื่อ ส่วนผิวชั้นไขมันจะอยู่ในสุด ประกอบด้วยเซลล์ไขมัน โปรตีน คอลลาเจน และหลอดเลือดต่างๆ ที่มาหล่อเลี้ยงจำนวนมาก ทำหน้าที่กักเก็บพลังงาน และเป็นเกราะกันกระแทกให้กับอวัยวะภายใน ผิวหนังมีหน้าที่ปกคลุมร่างกายและห่อหุ้มเนื้อเยื่อ เพื่อป้องกันเชื้อโรคและรังสีอันตรายไม่ให้เข้ามาทำลายเนื้อเยื่อภายในร่างกาย ป้องกันไม่ให้เนื้อเยื่อแห้ง รวมทั้งช่วยปกป้องอวัยวะภายใน ผิวหนังยังมีหน้าที่รับรู้ความรู้สึกจากสิ่งเร้าต่างๆ ความรู้สึกที่ได้รับ เช่นความเจ็บปวด ความร้อน ความเย็น จะถูกส่งผ่านปลายประสาทที่ชั้นหนังกำพร้า ไปยังเส้นประสาทชั้นหนังแท้ เพื่อส่งต่อไปยังสมอง จากนั้นสมองก็จะสั่งการเพื่อให้เกิดปฏิกิริยาตอบสนองต่อสิ่งเร้านั้นๆ นอกจากนี้ผิวหนังยังมีหน้าที่รักษาอุณหภูมิของร่างกาย โดยทำหน้าที่ระบายความร้อนส่วนเกินออกจากรูขุมขน เพื่อรักษาอุณหภูมิเฉลี่ยของร่างกายให้เป็นปกติที่ 36.5 ถึง 37.2 องศาเซลเซียส ผิวหนังมีหน้าที่สังเคราะห์วิตามินดี โดยผิวหนังจะดูดซับรังสีอัลตราไวโอเลตจากแสงแดด เพื่อนำมาใช้เปลี่ยนสารเคมีให้เป็นวิตามินดี ซึ่งมีความจำเป็นต่อร่างกาย ช่วยสร้างความแข็งแรงของกระดูกให้มากยิ่งขึ้น ระบบต่อไปคือระบบกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อเป็นแหล่งพลังงานที่ทำให้เกิดการเคลื่อนไหว ในส่วนต่างๆของร่างกายมีกล้ามเนื้ออยู่ 656 มัด โครงสร้างของกล้ามเนื้อประกอบด้วยน้ำร้อยละ 75 โปรตีนร้อยละ 20 คาร์โบไฮเดรต ไขมัน เกลือแร่ และอื่นๆอีกร้อยละ 5 โดยสามารถแบ่งกล้ามเนื้อออกได้เป็น 3 ประเภท คือกล้ามเนื้อลาย เป็นเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อที่มีเซลล์ยาวๆ เรียกว่าเส้นใยกล้ามเนื้อ รวมตัวกันเป็นมัดกล้ามเนื้อ แบ่งออกตามบริเวณของร่างกายได้4กลุ่ม คือกล้ามเนื้อของศีรษะ กล้ามเนื้อบริเวณลำคอ กล้ามเนื้อของลำตัว และกล้ามเนื้อระยาง ประเภทที่ 2 กล้ามเนื้อเรียบ ซึ่งประกอบเป็นอวัยวะภายใน เรียกว่ากล้ามเนื้ออวัยวะภายใน ได้แก่ ลำไส้ กระเพาะอาหาร กระเพาะปัสสาวะ มดลูก หลอดเลือด หลอดน้ำเหลือง เป็นต้น และกล้ามเนื้อหัวใจ เป็นเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อลายชนิดหนึ่งที่อยู่นอกเหนืออำนาจจิตใจ ควบคุมโดยระบบประสาทอัตโนมัติจากบริเวณก้านสมอง กล้ามเนื้อมีหน้าที่ช่วยให้ร่างกายสามารถเคลื่อนไหวได้ การเคลื่อนไหวของร่างกายอาศัยการทำงานของระบบโครงกระดูกและข้อต่างๆ โดยอาศัยการยืดและหดตัวของกล้ามเนื้อ นอกจากนี้กล้ามเนื้อยังช่วยให้อวัยวะภายในต่างๆทำงานได้ตามปกติและมีประสิทธิภาพ เนื่องจากการบีบรัดตัวของกล้ามเนื้ออวัยวะดังกล่าว กล้ามเนื้อช่วยผลิตความร้อนให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย ซึ่งความร้อนนี้เกิดจากการหดตัวของกล้ามเนื้อและเกิดปฏิกิริยาทางเคมี และสุดท้าย กล้ามเนื้อช่วยป้องกันการกระทบกระเทือนจากอวัยวะภายใน การสร้างเสริมและดำรงประสิทธิภาพการทำงานของระบบกล้ามเนื้อสามารถทำได้โดยการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ โดยเฉพาะวัยรุ่นควรได้รับโปรตีนอย่างน้อย 1 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมต่อวัน และต้องรับประทานอาหารให้ครบทุกหมู่ในปริมาณที่เพียงพอ ดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ 6-8 แก้ว ออกกำลังกายและพักผ่อนให้เพียงพอ และป้องกันการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อ โดยไม่ใช้กล้ามเนื้อมากเกินความสามารถของตนเอง ระบบต่อไปคือระบบโครงกระดูก กระดูกจะเจริญทั้งด้านยาวและด้านกว้าง และจะยาวขึ้นเรื่อยๆ จนอายุ 18 ปีในผู้หญิง และ 20 ปีในผู้ชาย จากนั้นจึงหยุดเจริญเติบโต และเมื่อเจริญเติบโตเต็มที่ มนุษย์เราจะมีกระดูก 206 ชิ้น แบ่งเป็นกระดูกแกน 80 ชิ้น และกระดูกระยาง 126 ชิ้น กระดูกใหญ่ที่สำคัญที่ประกอบเป็นโครงร่างแบ่งเป็น8กลุ่มด้วยกัน ลักษณะของกระดูกโดยทั่วไปสามารถแบ่งออกได้เป็น4ชนิด คือ กระดูกยาว มีลักษณะรูปยาว ส่วนตรงกลางเรียวคอด ตอนปลายทั้งสองข้างโตออกเล็กน้อย เช่นกระดูกแขนและกระดูกขา กระดูกสั้น มีลักษณะสั้น และมีขนาดแตกต่างกันออกไป โดยส่วนใหญ่มีเยื่อหุ้มบางๆหุ้มอยู่ เช่นกระดูกข้อมือ กระดูกแบน มีลักษณะแบนและบาง ด้านนอกหุ้มด้วยเนื้อเยื่อบางๆ เช่น กระดูกซี่โครง กระดูกสะบัก และกระดูกกะโหลกศีรษะ อีกชนิดคือ กระดูกรูปแปลกๆ กระดูกจำพวกนี้มีรูปร่างแตกต่างกัน เช่น กระดูกกะโหลกศีรษะบางชิ้น หรือกระดูกสันหลังเป็นต้น กระดูกมีหน้าที่สำคัญ โดยเป็นโครงร่างที่สำคัญในการยึดเกาะของกล้ามเนื้อ และเป็นโครงของร่างกาย ช่วยพยุงร่างกายให้สามารถดำรงอยู่ได้ เป็นที่รองรับและป้องกันอวัยวะภายในที่สำคัญต่างๆของร่างกาย เป็นที่สร้างเม็ดเลือดให้กับร่างกาย เป็นที่เก็บและถ่ายแคลเซียม ฟอสเฟต และแมกนีเซียม รวมทั้งช่วยควบคุมปริมาณของเหลวภายนอกเซลล์ให้คงที่ โดยเติมหรือนำแคลเซียมออกไปหากร่างกายมีแคลเซียมไม่เพียงพอ แต่ถ้ามีแคลเซียมมากเกินไป กระดูกจะเก็บแคลเซียมไว้เพื่อที่จะรักษาภาวะสมดุล มาต่อกันที่ระบบหายใจครับ โครงสร้างของระบบหายใจประกอบด้วยจมูก ทำหน้าที่เป็นทางผ่านของอากาศที่หายใจเข้าไปยังช่องจมูก และยังทำหน้าที่กรองฝุ่นละออง ต่อมาคือหลอดคอ ซึ่งเป็นหลอดตั้งตรง ยาวประมาณ 5 นิ้ว หลอดคอติดต่อทั้งช่องปากและช่องจมูก ส่วนหลอดเสียงเป็นหลอดยาวประมาณ 4.5 เซนติเมตรในผู้ชาย และ 3.5 เซนติเมตรในผู้หญิง จากนั้นก็จะเป็นหลอดลม ซึ่งเป็นส่วนที่ต่อลงมาจากหลอดเสียง มีลักษณะเป็นหลอดยาวลงไปในทรวงอก ทำหน้าที่เป็นทางผ่านของอากาศ จากจมูกเข้าไปสู่ปอด ซึ่งปอดนั้นมีอยู่สองข้าง มีหน้าที่นำก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากเลือด และนำออกซิเจนเข้าสู่เลือด สุดท้ายคือเยื่อหุ้มปอด เป็นเยื่อที่บางและละเอียดอ่อน เปียกชื้นและเป็นมันลื่น หุ้มผิวภายนอกของปอด เพื่อลดแรงเสียดสี ระหว่างเยื่อหุ้มมีโพรงว่าง เรียกว่าช่องระหว่างเยื่อหุ้มปอด กระบวนการหายใจประกอบด้วยการหายใจเข้า ซึ่งช่องอกจะขยายใหญ่ขึ้น กระดูกซี่โครงยกตัวขึ้น กระบังลมหดตัวต่ำลง เกิดการแลกเปลี่ยนแก๊ส โดยแก๊สออกซิเจนที่อยู่ในปอด จะซึมออกจากถุงลมปอดเข้าสู่กระแสเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย ส่วนแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในกระแสเลือดจะซึมเข้าสู่ถุงลมปอด การหายใจออก ช่องอกจะแฟบลง กระดูกซี่โครงลดต่ำลง กระบังลมยกตัวขึ้น ความดันอากาศภายในสูงขึ้น ทำให้อากาศที่มีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ถูกดันออกภายนอกเป็นลมหายใจออกนั่นเอง ระบบไหลเวียนโลหิต การลำเลียงสารอาหาร และแก๊สออกซิเจนไปหล่อเลี้ยงอวัยวะต่างๆ รวมทั้งการลำเลียงของเสียออกจากร่างกาย เป็นหน้าที่ของระบบไหลเวียนโลหิตและอวัยวะที่เกี่ยวข้อง โครงสร้างของระบบไหลเวียนโลหิต ประกอบด้วยหัวใจที่มีหน้าที่สูบฉีดเลือดให้ไหลไปตามหลอดเลือด ภายในหัวใจแบ่งออกเป็น 4 ห้อง คือหัวใจห้องบนขวา หัวใจห้องบนซ้าย หัวใจห้องล่างขวา และหัวใจห้องล่างซ้าย ต่อมาคือเส้นเลือดหรือหลอดเลือด มีลักษณะเป็นท่อให้เลือดหมุนเวียนไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย และนำเลือดจากส่วนต่างๆของร่างกายเข้าสู่หัวใจ โดยการไหลเวียนของเลือดอาศัยแรงดันที่เกิดขึ้นจากการสูบฉีดของหัวใจ หรือการบีบตัวของผนังเส้นเลือดแดง เส้นเลือดแบ่งออกเป็น 3 ชนิด คือเส้นเลือดแดง มีหน้าที่นำเลือดแดงที่สูบฉีดออกจากหัวใจไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย เส้นเลือดดำ มีหน้าที่นำเลือดดำจากส่วนต่างๆของร่างกายกลับสู่หัวใจ และเส้นเลือดฝอย มีหน้าที่นำเลือดจากหลอดเลือดแดงไปตามส่วนต่างๆของร่างกาย และนำเลือดดำจากส่วนต่างๆของร่างกายกลับสู่หลอดเลือดดำ เลือดมีลักษณะเป็นของเหลวอยู่ในหลอดเลือด มีหน้าที่ลำเลียงสารอาหารต่างๆ และแก๊สออกซิเจนไปเลี้ยงเนื้อเยื่อส่วนต่างๆในร่างกาย โดยมีส่วนประกอบที่สำคัญคือ เม็ดเลือดแดง เม็ดเลือดขาว เกล็ดเลือด และพลาสมา สุดท้ายคือน้ำเหลืองและหลอดน้ำเหลือง น้ำเหลืองจะเป็นตัวกลางแลกเปลี่ยนสารต่างๆระหว่างเซลล์และหลอดเลือดฝอย ส่วนเซลล์เม็ดเลือดขาวในต่อมน้ำเหลืองจะช่วยกำจัดแบคทีเรียหรือสิ่งแปลกปลอมต่างๆในร่างกาย ระบบไหลเวียนโลหิตมีการทำงานดังนี้ หลอดเลือดดำจะนำเลือดจากส่วนต่างๆของร่างกายกลับเข้าสู่หัวใจในห้องบนขวา จากนั้นหัวใจห้องบนขวาก็จะบีบตัวให้เลือดไหลลงสู่หัวใจห้องล่างขวา หัวใจห้องล่างขวาบีบตัวเพื่อส่งเลือดไปฟอกยังปอดทั้งข้างขวาและข้างซ้าย โดยปอดทั้งสองข้างทำหน้าที่แลกเปลี่ยนแก๊สออกซิเจนและแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ เลือดที่มีแก๊สออกซิเจนมากจะไหลกลับเข้าสู่หัวใจห้องบนซ้าย เมื่อหัวใจห้องบนซ้ายรับเลือดที่มีแก๊สออกซิเจนมาจากปอดทั้งสองข้างแล้ว ก็จะบีบตัวให้เลือดไหลลงสู่หัวใจห้องล่างซ้าย สุดท้ายหัวใจห้องล่างซ้ายจะบีบตัวให้เลือดไหลเข้าสู่หลอดเลือดแดง เพื่อนำเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย เอาละครับ คราวนี้ลองไปทำแบบฝึกหัดกัน นักศึกษาครับ เรื่องระบบในร่างกายนั้นอาจต้องใช้เวลาทำความเข้าใจสักนิด เพราะฉะนั้นหากต้องการรับชมรายการอีกครั้ง ก็สามารถเข้าไปรับชมย้อนหลังได้ที่ www.etvthai.tv แล้วพบกับรายการ Better Me ได้อีกครั้งในวันและเวลาเดียวกันนี้ทาง ETV สวัสดีครับ